ก้าวเดียวผ่านฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นะคะจากที่สัญญากันไว้นะคะว่าจะทำ
แงนขึ้นมองบนนั้นคงไม่มีวันได้เจอ
คลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะคะที่เป็น เปรียบเทียบระหว่าง BB กับ CC นะคะ
ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่ามันต่างกันยังไงนะคะ
กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา
ในคลิปนี้แล้วกันนะคะ
จับมือเธอ
เราเริ่มกันตั้งแต่ BB ก่อนเลยนะคะเป็นของเกาหลีนะคะ
ซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป
ตัวนี้นะคะ เป็นเกาหลี vs เกาหลีนะคะ ตัวนี้จากซื้อจากเซเว่นเป็น CC
จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน จากวันนี้จะนานแค่ไหน
เขาจะมาทาที่มือสองข้างให้ดูนะคะ
จะขอแค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี
แต่ตัวนี้มันเป็น BB ที่บางเบาของเกาหลีไง มันจะคล้ายๆ CC แหละ แต่ว่า เนื้อมันจะเข้มข้นกว่า
ได้พบเธอ เฝ้ารอเพื่อได้พบเธอทั้งชีวิตนี้ ทั้งใจที่ฉัน รู้ทุกนาทีฉันมีแค่เธอ เมื่อฉันได้รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะไม่ไว้เพื่อใครเหนื่อยเพียงใดพร้อมจะเจอ ขอแค่มีเธอและฉัน
ตัวนี้จะเป็น BB ครีมนะคะ เดี๋ยวอีกข้างนึงจะเป็น CC ครีม
จากตรงนี้
เป็นของคามาดนะคะ เป็นของเกาหลีเหมือนกันเนาะ VS กันไปเลย
ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน
นี่นะคะ เนื้อของ CC นะคะ
กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา
จะซึมซาบแบบ
จับมือเธอ
ไว แล้วก็ไม่เหนียวนะคะทาสบายด้วย
ซบลงตรงข้างกันขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป
แต่ความขาวคือจะแตกต่างกัน ตัวนี้จะเป็นปรับสีผิว
จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน
เดี๋ยวจะให้ดู
จากวันนี้จะนานแค่ไหน
ตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้เป็น CC และตัวนี้เป็น BB นะคะ
จะขอ แค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหน
คือที่จริงมันก็จะดูไม่ออกอะแต่ว่าตัวนี้จะปกปิดได้เนียนกว่าไง
เมื่อหมดใจที่ฉันมี
นี่เห็นไหมคะ
ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน
ดูตัวนี้ ก็คือปกปิดได้น้อยกว่า แต่ว่าจะบางเบากว่านะคะ แต่คือถ้าถามว่ามันดีไหมก็ดีทั้งคู่นะ
ซบลงตรงข้างกันขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป
ตัวนี้ BB ตัวนี้เป็นไง
จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน
ขาวเลย
จากวันนี้จะนานแค่ไหน
CC ก็ อย่างที่บอกไว้นะคะ
จะขอแค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหน
ในคลิปที่ 1นะคะว่า ถ้าใครต้องการปกปิดก็ให้ใช้เป็น BB แต่ว่าถ้าใครใช้แบบว่า
เมื่อหมดใจที่ฉันมี
ต้องการแบบปิดแค่รอยแดงหรือว่าอะไรอย่างนี้หน้าโอเคอยู่แล้วไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆก็
ได้พบเธอ
CC ไปแล้วกันนะคะ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการรีวิวนะคะว่า CC กับ BB มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็คือ ตัวนี้มัน BB มันจะหนากว่า ส่วน CC มันจะบางเบากว่า แล้วก็ปิดรอยแดงได้ดีกว่า ส่วนเจ้า BB เนี่ยมันจะปิดแบบทุกจุดด่างดำอะไรได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะนี่ นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ